ในค่ำคืนที่เงียบสงบของเดือนกรกฎาคม ปี 1996 ณ ห้องปฏิบัติการโรสลิน ประเทศสกอตแลนด์ กำลังจะมีการถือกำเนิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง ที่จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ และจุดชนวนคำถามทางศีลธรรมที่กึกก้องไปทั่วโลก นั่นคือดอลลี่ครับ แกะโคลนนิ่งตัวแรกของโลก การเดินทางของดอลลี่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเสียงร้องที่สดใสเหมือนลูกแกะแรกเกิดทั่วไป แต่เริ่มต้นจากความหวังและความท้าทายของทีมนักวิทยาศาสตร์ ภายใต้การนำของดร Ian Wilmut และ Keith Campbell ที่พยายามทำในสิ่งที่ใครหลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ การสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา โดยไม่ต้องผ่านการปฏิสนธิแบบปกติ แต่ใช้เพียงเซลล์ร่างกายเซลล์เดียว และนี่คือจุดเริ่มต้นของการโคลนนิ่งที่แท้จริง ก่อนหน้านี้ที่ดอลลี่จะลืมตาดูโลก โลกวิทยาศาสตร์เองก็เคยมีการทดลองเกี่ยวกับการโคลนนิ่งมาแล้วบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นการโคลนนิ่งจากเซลล์เอมบริโอ ซึ่งถือว่ามีความแตกต่างกันอย่างมาก กับการโคลนนิ่งจากเซลล์ร่างกายเต็มวัย เพราะการโคลนนิ่งจากเซลล์ร่างกาย หรือที่เรียกว่า Somatic Cell Nucleus Transfer SCNT เป็นเหมือนกับการย้อนเวลาทางชีวภาพ การนำเซลล์ที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ให้กลับไปสู่สถานะเริ่มต้นของการพัฒนา ราวกับเป็นการกดปุ่มรีเซ็ตของธรรมชาติเลยก็ว่าได้ครับ และนี่คือสิ่งที่ทำให้การกำเนิดของดอลลี่ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และน่าตื่นตะลึงในวงการวิทยาศาสตร์ ลองจินตนาการดูสิครับ พวกเขาเอาเซลล์จากเต้านมของแกะตัวเมียพันธุ์ฟินดอร์เซตที่ชื่อว่าแกะแม่ผู้บริจาค แล้วนำนิวเคลียส ซึ่งบรรจุข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมด ออกมาใส่ในเซลล์ไข่ของแกะพันธุ์แบล็กเฟสอีกตัว ที่ถูกดูดนิวเคลียสออกไปแล้ว จากนั้นก็ใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆ กระตุ้นให้เซลล์ทั้งสองรวมตัวกัน และเริ่มแบ่งตัวเหมือนกับการปฏิสนธิปกติ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว กว่า 277 ครั้งของการทดลองที่ล้มเหลว ความท้อแท้ ความสงสัย และความไม่มั่นใจ ได้วนเวียนอยู่ในห้องแลบนั้น แต่พวกเขาก็ยังคงมุ่งมั่น จนในที่สุดมีเพียงหนึ่งในนั้นที่สามารถพัฒนาไปเป็นตัวอ่อนได้อย่างสมบูรณ์ และถูกนำไปฝากไว้ในมดลูกของแกะแม่อุ้มบุญ และหลังจากตั้งท้องได้ 148 วัน วันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกก็มาถึง ดอลลี่ถือกำเนิดขึ้นมา พร้อมกับขนสีขาว ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของแกะพันธุ์ฟินดอร์เซตไม่ใช่ขนสีดำแบบแกะแม่อุ้มบุญ นั่นเป็นการยืนยันที่ชัดเจนที่สุดว่า ดอลลี่ไม่ได้เป็นผลผลิตของการปฏิสนธิแบบปกติ แต่เธอคือสำเนาทางพันธุกรรมที่สมบูรณ์แบบของแกะต้นแบบ และโลกก็ได้รู้จักกับคำว่าโคลนนิ่งอย่างเป็นทางการจากเหตุการณ์นี้เองครับ การถือกำเนิดของดอลลี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนาที่เข้มข้น เกี่ยวกับจริยธรรม กฎหมาย และอนาคตของมนุษยชาติ สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ โดยไม่ผ่านกระบวนการทางธรรมชาติ มันมีนัยยะสำคัญอะไรซ่อนอยู่บ้าง และเราในฐานะมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของธรรมชาติไปได้ไกลแค่ไหน นี่คือคำถามที่เราจะมาสำรวจไปพร้อมกันในตอนต่อไปครับ
จากตอนที่แล้วเราได้ทราบกันแล้วว่า ดอลลี่ แกะโคลนนิ่งตัวแรกของโลกได้ถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร และการกำเนิดของเธอได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ เบื้องหลังของความสำเร็จนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการทำงานหนัก ความพยายาม และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในชีววิทยาของเซลล์ ที่ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ทางวิทยาศาสตร์ครั้งนี้ขึ้นมาได้ครับ ก่อนที่เราจะเจาะลึกไปในรายละเอียด ผมอยากจะย้อนกลับไปทำความเข้าใจในหลักการพื้นฐานของการโคลนนิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ใช้กันนะครับ อย่างที่เล่าไปครับว่า วิธีการที่พวกเขาใช้คือ Somatic Cell Nucleus Transfer หรือ SCNT ซึ่งเป็นการถ่ายโอนนิวเคลียสจากเซลล์ร่างกาย ให้เข้าไปอยู่ในเซลล์ไข่ที่ถูกดึงนิวเคลียสออกไปแล้ว ลองคิดดูสิครับ เซลล์ร่างกายของเราทุกเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนัง เซลล์กล้ามเนื้อ หรือแม้แต่เซลล์จากเต้านมของแกะ ล้วนแล้วแต่มีข้อมูลทางพันธุกรรมที่สมบูรณ์แบบเหมือนกันหมด มันคือพิมพ์เขียวทั้งหมดของการเป็นสิ่งมีชีวิตนั้นๆ เลยครับ ทีมนักวิจัยของโรสลินได้เริ่มจากการเก็บเซลล์จากเต้านมของแกะพันธุ์ฟินดอร์เซต พวกเขารู้ดีว่าเซลล์เต้านมเหล่านี้มีข้อมูลพันธุกรรมครบถ้วน แต่ความท้าทายคือทำอย่างไรถึงจะทำให้เซลล์ที่โตเต็มที่แล้ว สามารถกลับมาทำหน้าที่เหมือนเซลล์เริ่มต้นของตัวอ่อนได้อีกครั้ง เปรียบเสมือนการสั่งให้มันลืมบทบาทเดิม แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ พวกเขาต้องทำให้เซลล์อยู่ในสภาวะหลับ หรือพักการแบ่งตัว เพื่อให้มันพร้อมที่จะถูกโปรแกรมใหม่ได้ง่ายขึ้นครับ ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ต้องเตรียมเซลล์ไข่ของแกะอีกตัว แกะพันธุ์ Black Face ซึ่งทำหน้าที่เป็นภาชนะที่ว่างเปล่า เซลล์ไข่เหล่านี้ถูกดูดนิวเคลียสออกไปอย่างระมัดระวัง เหลือไว้เพียงไซโตพลาซึมและส่วนประกอบอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการพัฒนาตัวอ่อน โดยปราศจากข้อมูลพันธุกรรมของตัวมันเอง จากนั้นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็มาถึง การรวมตัวกันของเซลล์ พวกเขาใช้เทคนิคที่เรียกว่าการเชื่อมฟิวชั่นเซลล์ cell fusion โดยใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆ กระตุ้นทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์เต้านม และเซลล์ไข่ที่ไร้นิวเคลียสหลอมรวมกัน กลายเป็นเซลล์ใหม่ที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมของแกะต้นแบบครบถ้วน หลังจากรวมตัวกันแล้ว เซลล์ที่ถูกรวมนี้จะถูกกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้าอีกครั้ง เพื่อให้มันเริ่มกระบวนการแบ่งตัว คล้ายกับการปฏิสนธิโดยธรรมชาติ เซลล์เริ่มต้นเพียงเซลล์เดียว เริ่มแบ่งตัวเป็น 2 4 8 และดำเนินต่อไปจนกลายเป็นตัวอ่อนที่มีหลายเซลล์ หรือที่เรียกว่าบลาสโตซิสซึ่งเป็นตัวอ่อนระยะแรก ๆ ที่พร้อมจะฝังตัวในมดลูก แต่เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ จากการทดสอบนับร้อยครั้ง มีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่ตัวอ่อนพัฒนาไปถึงขั้นนี้ได้ และจากจำนวนตัวอ่อนที่ถูกฝังในแม่อุ้มบุญ มีเพียงดอลลี่เพียงตัวเดียวเท่านั้น ที่สามารถเจริญเติบโตจนครบกำหนดคลอด และลืมตาดูโลกได้อย่างสมบูรณ์ ความสำเร็จนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความซับซ้อนของกระบวนการ และความภาคเพียรของนักวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงครับ การกำเนิดของดอลลี่ได้เปิดประตูบานใหม่กับวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ มันแสดงให้เห็นว่าเซลล์ร่างกายที่โตเต็มที่แล้ว ยังคงมีความสามารถในการย้อนกลับไปสู่สภาวะเริ่มต้น และพัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ได้ นี่ไม่ใช่แค่การโคลนนิ่งแกะตัวหนึ่ง แต่มันคือการเปิดเผยความลับบางอย่างของธรรมชาติ เกี่ยวกับศักยภาพของเซลล์ และการควบคุมการแสดงออกของยีน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาทางการแพทย์ในอนาคตอันใกล้ ที่เราจะมาพูดถึงในตอนหน้าครับ
ทันทีที่ข่าวการกำเนิดของดอลลี่ถูกเผยแพร่ออกไปในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1997 ราวกับระเบิดลูกใหญ่ที่ถูกจุดขึ้นกลางวงการวิทยาศาสตร์ และแพร่สะพัดไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ สำนักข่าวทุกแห่ง ต่างพาดหัวข่าวใหญ่โตเกี่ยวกับแกะโคลนนิ่งคำว่า Dolly the Sheep กลายเป็นที่รู้จักกันในชั่วข้ามคืน และมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นครับ แต่มันได้จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างร้อนแรงในทุกภาคส่วนของสังคม หลายคนตื่นเต้นกับความก้าวหน้าครั้งสำคัญนี้ พวกเขามองเห็นศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของการโคลนนิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการแพทย์ เช่น การสร้างอวัยวะเทียมสำหรับปลูกถ่าย การพัฒนายาใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการทำความเข้าใจโรคทางพันธุกรรมต่างๆ ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดอลลี่ไม่ใช่แค่แกะธรรมดาธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่มนุษย์สามารถควบคุมกลไกแห่งชีวิตได้ในระดับโมเลกุล มันคือความหวังในการเอาชนะโรคภัยไข้เจ็บ และอาจจะยืดอายุขัยของมนุษย์ออกไปได้อีกด้วยซ้ำไปครับ แต่ในทางกลับกัน ความตื่นเต้นเหล่านี้ก็มาพร้อมกับความหวาดกลัว และความกังวลอย่างใหญ่หลวง การโคลนนิ่งมนุษย์ กลายเป็นคำที่หลอนหลอกอยู่ในความคิดของคนจำนวนมาก อะไรจะเกิดขึ้นถ้ามนุษย์สามารถโคลนตัวเองได้ เราจะมีสำเนาของคนที่มีอำนาจ คนรวย หรือแม้กระทั่งกองทัพโคลนนิ่งขึ้นมาจริง ๆ หรือเปล่า ความคิดเหล่านี้ได้ปลุกปฏิกิริยาต่อต้านอย่างรุนแรง โดยเฉพาะจากกลุ่มศาสนาและนักจริยธรรม ที่มองว่าการโคลนนิ่งเป็นการเล่นบทพระเจ้า การก้าวล้ำเส้นแบ่งที่ธรรมชาติได้ขีดไว้ และอาจจะนำไปสู่หายนะทางศีลธรรมของมนุษยชาติ
รัฐบาลทั่วโลกต่างก็ตื่นตัวกับเรื่องนี้ครับ หลายประเทศเริ่มพิจารณาออกกฎหมายควบคุม หรือแม้กระทั่งสั่งห้ามการโคลนนิ่งมนุษย์อย่างเด็ดขาด องค์กรระหว่างประเทศอย่างยูเนสโกและสหประชาชาติ ก็ได้ออกมาแสดงความกังวล และเรียกร้องให้มีการหารือระดับโลกเกี่ยวกับประเด็นจริยธรรมที่เกี่ยวข้อง การโคลนนิ่งดอลลี่ไม่ได้เป็นแค่ข่าววิทยาศาสตร์ แต่มันกลายเป็นวาระสำคัญระดับโลกที่ทุกคนต้องหันมามอง และร่วมกันหาคำตอบว่า เราจะจัดการกับอำนาจทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นี้อย่างไร ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามอธิบายว่า เป้าหมายหลักของการวิจัย คือการทำความเข้าใจชีววิทยาของเซลล์ และนำไปประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และเกษตรกรรม ไม่ใช่การสร้างมนุษย์โคลน แต่ความกลัวและความเข้าใจผิดก็ยังคงมีอยู่แพร่หลาย ภาพยนตร์ หนังสือ และสื่อต่างๆ เริ่มนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการโคลนนิ่งมนุษย์ในแง่มุมที่หลากหลาย ทั้งในแง่ของความหวังและหายนะ ซึ่งยิ่งทำให้ประเด็นนี้ซับซ้อนและน่าถกเถียงมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ดอลลี่จึงไม่ได้เป็นแค่แกะที่ถูกโคลนขึ้นมาเท่านั้น แต่เธอคือตัวแทนของการตั้งคำถามอันยิ่งใหญ่ที่ข้ามพรมแดนของวิทยาศาสตร์ เข้าไปสู่แก่นแท้ของการเป็นมนุษย์ ของชีวิตและของจริยธรรม มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ที่เราต้องทบทวนใหม่ทั้งหมดว่า ขีดจำกัดของวิทยาศาสตร์อยู่ตรงไหน และบทบาทของมนุษย์ในฐานะผู้สร้างควรจะดำเนินไปในทิศทางใด ในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงคำถามทางจริยธรรมที่เข้มข้นนี้ และผลกระทบต่อแนวคิดเกี่ยวกับชีวิต และความตายในสังคมยุคใหม่กันครับ จากความตื่นตะลึงที่โลกมีต่อดอลลี่ในตอนที่แล้ว เราได้เห็นแล้วว่าความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ครั้งนี้ไม่ได้สร้างเพียงแค่ความหวัง แต่ยังจุดประกายความกังวลอย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามที่ว่า ถ้าแกะโคลนได้แล้วมนุษย์ล่ะ คำถามนี้ได้สั่นคลอนรากฐานความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ ชีวิต และการดำรงอยู่เลยทีเดียวครับ ลองคิดดูสิครับ หากเราสามารถสร้างมนุษย์โคลนได้จริง มันจะเกิดอะไรขึ้นกับแนวคิดเรื่อง เอกลักษณ์บุคคล และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โคลนจะเป็นเพียงสำเนาที่ไม่มีจิตวิญญาณเป็นของตัวเองหรือเปล่า พวกเขาจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกับมนุษย์ที่เกิดตามธรรมชาติไหม ความซับซ้อนทางจิตใจและสังคมที่ตามมานั้นไม่อาจประเมินค่าได้เลยครับ การถือกำเนิดของมนุษย์โคลนอาจจะนำไปสู่การแบ่งแยกชนชั้นใหม่ การใช้มนุษย์โคลนเป็นอะไหล่สำหรับการปลูกถ่ายอวัยวะ หรือแม้กระทั่งการสร้างสิ่งมีชีวิตที่ถูกกำหนดชะตาให้รับใช้บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งล้วนแล้วแต่ขัดแย้งกับหลักจริยธรรม และสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานอย่างรุนแรง ประเด็นสำคัญอีกอย่างคือเรื่องของศาสนาและความเชื่อ แทบทุกศาสนาบนโลกต่างก็มีแนวคิดเกี่ยวกับจิตวิญญาณ การสร้างชีวิตและบทบาทของพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการให้กำเนิดสิ่งมีชีวิต การที่มนุษย์สามารถสร้างชีวิตขึ้นมาได้เอง โดยวิธีการโคลนนิ่ง โดยไม่ต้องอาศัยการปฏิสนธิแบบปกติ จึงถูกมองว่าเป็นการลบหลู่หรือก้าวล่วงอำนาจของพระเจ้า มันท้าทายความเชื่อดั้งเดิม และทำให้เกิดความขัดแย้งทางศาสนาที่รุนแรงได้ครับ นอกจากนี้ยังมีความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จัก ผู้คนกังวลว่าการโคลนนิ่งจะนำไปสู่ความผิดปกติทางพันธุกรรม หรือผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์อื่น ๆ ที่เรายังไม่เข้าใจ ดอลลี่เองก็มีปัญหาสุขภาพที่ค่อนข้างรุนแรงในช่วงบั้นปลายชีวิต ซึ่งหลายคนเชื่อมโยงกับการที่เธอเป็นสัตว์โคลน แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัด ว่าความผิดปกติเหล่านั้นเกิดจากการโคลนนิ่งโดยตรงหรือไม่ก็ตาม แต่ความกังวลก็ยังคงอยู่ครับ หากเกิดข้อผิดพลาดในการโคลนนิ่งมนุษย์ขึ้นมา ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ แล้วเราจะมีวิธีรับมือกับผลที่ตามมาได้อย่างไร คำถามเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องในห้องทดลองอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่โต๊ะอาหารไปจนถึงสภาผู้แทนราษฎร เราในฐานะสังคมต้องเผชิญหน้ากับความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้น และน่าหวาดหวั่นของเทคโนโลยีนี้ และต้องร่วมกันกำหนดขอบเขตที่เหมาะสม ว่าเราควรจะใช้ความรู้ความสามารถนี้ไปในทิศทางใด เพื่อประโยชน์สูงสุดของมนุษยชาติ โดยไม่ทำลายคุณค่าทางศีลธรรมที่เรายึดถือมาอย่างยาวนาน ประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างคือ แม้จะมีความกังวลมากมาย แต่การวิจัยเกี่ยวกับการโคลนนิ่งก็ยังคงดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเป็นในด้านการโคลนนิ่งเพื่อการบำบัดที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างเซลล์ต้นกำเนิดสำหรับรักษาโรค หรือการโคลนนิ่งเพื่อการอนุรักษ์ เพื่อช่วยชีวิตสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งประเด็นเหล่านี้ก็ยังคงมีการถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง และจะนำไปสู่คำถามที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในตอนหน้า ถึงอนาคตของการโคลนนิ่ง และบทบาทของดอลลี่ในฐานะสัญลักษณ์ครับ
ในที่สุดแล้ว ดอลลี่แกะโคลนนิ่งตัวแรกของโลก ก็ไม่ได้มีชีวิตที่ยืนยาวเท่าแกะทั่วไปครับ เธอจากโลกนี้ไปเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2003 ด้วยอายุเพียง 6 ปีครึ่ง ซึ่งสั้นกว่าอายุเฉลี่ยของแกะพันธุ์ฟินดอร์เซตที่มักจะมีชีวิตอยู่ได้ถึง 11-12 ปี ดอลลี่มีปัญหาด้านสุขภาพหลายอย่าง โดยเฉพาะโรคข้ออักเสบที่เริ่มเป็นตั้งแต่อายุยังน้อย และอาการป่วยที่ปอด ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจยุติชีวิตเธอลง เพื่อไม่ให้ต้องทนทุกข์ทรมาน การจากไปของดอลลี่ได้จุดประกายคำถามอีกครั้งว่า สิ่งมีชีวิตที่ถูกโคลน มีข้อบกพร่องทางพันธุกรรม หรือมีความเสี่ยงด้านสุขภาพมากกว่าสิ่งมีชีวิตที่เกิดตามธรรมชาติหรือไม่
หลายคนมองว่าปัญหาของดอลลี่คือข้อพิสูจน์ว่าการโคลนนิ่งนั้นไม่สมบูรณ์แบบ และอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับสิ่งมีชีวิต ทว่านักวิทยาศาสตร์ก็โต้แย้งว่า ดอลลี่เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเดียวจากความพยายามนับร้อยครั้ง และการสรุปผลจากแกะเพียงตัวเดียวอาจจะไม่เพียงพอ พวกเขายังคงเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้มีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ หากสามารถพัฒนาให้สมบูรณ์แบบได้ และนั่นก็พาเรามาสู่คำถามที่สำคัญอีกครั้งครับ อนาคตของการโคลนนิ่งจะเป็นอย่างไร แม้ว่าการโคลนนิ่งมนุษย์เพื่อการสืบพันธุ์ reproductive cloning จะถูกสั่งห้ามในหลายประเทศทั่วโลก แต่การวิจัยเกี่ยวกับการโคลนนิ่งเพื่อการบำบัด therapeutic cloning หรือการสร้างเซลล์ต้นกำเนิด stem cells กลับยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้นครับ เป้าหมายของการโคลนนิ่งเพื่อการบำบัดคือ การสร้างเนื้อเยื่อหรืออวัยวะใหม่ที่เข้ากันได้กับร่างกายของผู้ป่วย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการต่อต้านของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งอาจเป็นทางรอดสำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อรัง หรือผู้ที่ต้องการการปลูกถ่ายอวัยวะ ซึ่งความหวังนี้มีพลังมากพอที่จะขับเคลื่อนการวิจัยต่อไป แม้จะมีข้อถกเถียงทางจริยธรรมครับ นอกจากนี้การโคลนนิ่งยังถูกนำมาใช้ในด้านการเกษตรและปศุสัตว์ เพื่อปรับปรุงสายพันธุ์สัตว์ให้มีคุณภาพดีขึ้น หรือสร้างสัตว์ที่ผลิตยาบางชนิดได้ และที่สำคัญคือการโคลนนิ่งเพื่อการอนุรักษ์ครับ นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการโคลนสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ เพื่อเพิ่มจำนวนประชากรของพวกมัน และป้องกันไม่ให้พวกมันหายไปจากโลกนี้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแง่มุมของการโคลนนิ่งที่ดูเหมือนจะได้รับเสียงสนับสนุนมากกว่า เพราะเป็นการช่วยเหลือธรรมชาติ แทนที่จะเป็นการก้าวล่วงธรรมชาติ แต่ไม่ว่าอนาคตของการโคลนนิ่งจะเป็นไปในทิศทางใด สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ดอลลี่ได้ทิ้งมรดกทางความคิดที่ยิ่งใหญ่ไว้ให้เราครับ เธอได้บังคับให้สังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับขีดจำกัดของวิทยาศาสตร์ บทบาทของมนุษย์ในการควบคุมธรรมชาติ และความหมายของชีวิต เธอเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นทั้งความงดงามของปัญญาประดิษฐ์ และความน่าสะพรึงกลัวของอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด ดอลลี่ทำให้เราต้องหยุดคิดว่าการสร้างชีวิตคือการเล่นบทพระเจ้าหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่การไขความลับของธรรมชาติที่เราได้รับมอบหมายให้ทำความเข้าใจ นี่คือบทสนทนาที่จะไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่มนุษย์ยังคงมีความอยากรู้อยากเห็น และยังคงมองหาคำตอบที่อยู่เหนือขอบเขตความเข้าใจในปัจจุบัน และในตอนสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปบทเรียนจากดอลลี่ และทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่สำคัญที่สุดจากปรากฏการณ์แกะโคลนนิ่งตัวนี้ครับ จากจุดเริ่มต้นของความท้าทายทางวิทยาศาสตร์ สู่การถือกำเนิดที่สร้างความตื่นตะลึง และการจากไปที่ทิ้งคำถามไว้มากมาย ดอลลี่ แกะโคลนนิ่งตัวแรกของโลก ได้เดินทางผ่านเรื่องราวที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยความหมาย ตลอดระยะเวลาที่เธอมีชีวิตอยู่ และแม้หลังจากที่เธอจากไปแล้ว ดอลลี่ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญ ที่คอยย้ำเตือนให้เราต้องหยุดคิดถึงบทเรียนที่เธอได้มอบให้ บทเรียนที่ว่าชีวิตคือคำถามที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ บทเรียนแรกที่เราได้จากดอลลี่คือ ขีดจำกัดของวิทยาศาสตร์นั้น แท้จริงแล้วอาจจะไม่มีอยู่จริง หรือถ้ามีก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถก้าวข้ามผ่านไปได้เสมอ ความรู้และความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะในระดับพันธุกรรมและเซลล์ ได้พัฒนาไปไกลเกินกว่าที่คนในอดีตจะจินตนาการถึง ดอลลี่พิสูจน์ให้เห็นว่าด้วยความพยายาม ความมุ่งมั่น และความอัจฉริยะ มนุษย์สามารถเข้าใจและควบคุมกลไกพื้นฐานของชีวิตได้ในระดับที่ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ในขณะเดียวกัน ดอลลี่ก็สอนบทเรียนที่ 2 คือเรื่องของความรับผิดชอบทางจริยธรรม ที่มาพร้อมกับอำนาจทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเรามีความสามารถที่จะสร้างชีวิต เราก็ต้องถามตัวเองว่าเราควรจะทำหรือไม่ คำถามนี้ไม่ได้มีคำตอบที่ง่ายดายตายตัว เพราะมันเกี่ยวข้องกับคุณค่าทางศีลธรรม ความเชื่อทางศาสนา และแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ที่หลากหลาย การโคลนนิ่งได้บังคับให้สังคมต้องมานั่งถกเถียงกันอย่างจริงจังว่า อะไรคือธรรมชาติ อะไรคือขอบเขต และเราจะกำหนดนิยามของชีวิตในโลกที่เทคโนโลยีชีวภาพก้าวหน้าอย่างรวดเร็วได้อย่างไร บทเรียนที่ 3 คือ คุณค่าของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเกิดมาด้วยวิธีใดก็ตาม ดอลลี่คือสิ่งมีชีวิตที่หายใจ กิน เดิน และมีปฏิสัมพันธ์กับโลกเหมือนแกะตัวอื่นๆ เธอไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนของงานวิจัย แต่เป็นชีวิตที่สมควรได้รับความเคารพ เรื่องราวของดอลลี่ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนใหม่ว่า เราควรปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากในอนาคตมีสิ่งมีชีวิตที่ถูกโคลนที่มีความซับซ้อนมากกว่าแกะ สุดท้ายนี้ดอลลี่ได้ทิ้งมรดกสำคัญที่สุดไว้ให้เราครับ นั่นคือการเปิดบทสนทนา บทสนทนาที่ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในวงการวิทยาศาสตร์ วงการแพทย์ วงการกฎหมาย หรือแม้แต่ในวงสนทนาของคนทั่วไป เรายังคงตั้งคำถามกันอยู่ว่า เราควรใช้เทคโนโลยีโคลนนิ่งเพื่ออะไร เพื่อสร้างสัตว์พันธุ์ดี เพื่อรักษาโรค เพื่ออนุรักษ์ หรือเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ คำตอบที่เราเลือกในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ครับ ดอลลี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่แกะตัวหนึ่ง แต่เธอคือสัญลักษณ์แห่งยุคสมัยที่ทำให้เราต้องมองย้อนกลับมาที่ตัวเอง และถามคำถามที่ลึกซึ้งที่สุดเกี่ยวกับชีวิต จริยธรรม และอนาคตของเราทุกคน เธอคือผู้จุดประกายความคิด และเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่จะยังคงอยู่คู่กับประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติตลอดไปครับ